หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ต้องทำพุทโธเข้มขลังวิชา
งามปฏิบัติงามปฏิปทาเรียบง่ายเมตตาสัตตาผู้คน
ได้มนต์คาถาจากป่าแดนไพล ได้มนต์คาถาจากป่าแดนไพลธุดงค์มาไกลท่านมีอาคม
ปลุกเสกพระดีเป็นที่นิยมศิษย์น้อมกราบก้มเลื่อมใสบูชา
ได้ร่ำได้รวยได้ช่วยเป่าปัด